ดึงข้อเท้าครับ เจาะ ถึก เหยียดแขนเหยียดขานะครับเพราะว่าเราจะทำให้เราช่วยมีแรงส่งในการ วิ่งนะครับหรือไม่ก็การเดินนะครับผม ดึงมาเลยดึงท่านี้ช่วยได้นะครับผมท่านี้นะครับวอร์มไฟขานะครับสวัสดีครับ ไฟขานะครับ นี่ครับไฟขานะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่ครับ ขนาดลำตัวนะครับผมก้มลงมานะครับ โยก สวิงนะครับผม หน้าท้องนะครับเอวนะครับได้ใช้งานนะครับผมได้ทำงานนะครับวอร์มนะครับ วอร์มไฟนะครับ เอานะครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตาสวยมากขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวไป ช่วยถือกล้องครับผมสวัสดีครับพี่ปาวินนะครับผม ได้ครับก็โชคดีครับผม เครียดนะครับผม ตาเศร้ามากเลยครับผมเศร้าเพราะมีคนกดแชร์ผมนี่แหละ ขอบคุณมากครับผม คุยตั้งนานแชร์อยู่5 คนนะครับน้อยใจมากเลยนะเนี่ยต้องปิดเฟซหนีละ ไม่เป็นไรครับ บังคับกันแล้วไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคเราก็สอนกันต่อครับ เก็บไว้ดูคนเดียวได้เลยครับผมไม่ต้องแชร์ให้คนอื่นนะครับ ห้ามแชร์นะครับ เก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะรู้นะครับ ฮึบ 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 วิ่งกับที่ครับวันนี้วิ่งกับที่ก็ได้เมื่อคุณวิ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไปข้างหน้ามันก็ pace 5 pace 6 pace 4 pace 3ได้เหมือนกันนะครับนี่คุณเร่ง speed มากครับคุณเหนื่อยมากก็แบบคุณวิ่งไปต่อเนื่องนะครับ วันไหนที่ฝนตกตามที่บ้านก็ได้นะครับผม นะครับ ฮึบ ฮึบ วิ่งครับวิ่ง ไง นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพูดถึงแชร์เลยนะครับผม แว่นสวยครับใส่แล้วสบายครับผมแว่นก็ขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่ ส่งแว่นมานะครับชื่อบัณฑิตด้านแว่นนะครับผมที่หาดใหญ่นะครับผมก็ สอบถามดูนะครับก็ ใส่แล้วดูดีนะครับผมแล้วก็ ช่วยได้นะครับ ฝนตกแต่ดอกก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีแสงแดดเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา วิ่งได้ดีนะครับแล้วก็ทนต่อแดดได้นะครับเพราะว่าม่านตาเราเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนแสงเนี่ยมากๆเราก็จะล้าเหมือนกันนะครับซ้อมแดดก็ต้องซ้อมนะครับเราต้องศึกษา เส้นทางด้วยนะครับเช่นจำพวกวิ่งมาราธอนนะครับประมาณ9 โมง 10 โมงนะครับปล่อยตัวที 4 10 โมงยังไม่เข้าเส้นชัยนะครับดังนั้นแล้วเราควรพกแดดไว้ด้วยพกตัวนะครับพกแว่นไว้ด้วยแล้วก็เวลาเราวิ่งจริงนะครับเพราะว่าใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงบางคน cut off 7 ชั่วโมงนะครับมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับแค่คุณทนเดินวิ่งก็ไม่ไหวแล้วครับแต่คุณได้มาทนเรื่องสายตาอีกก็แว่นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยถนอมสายตานะครับเรารักษาไว้วันนี้นะครับเผื่อว่าไว้ใช้มองใครในวันหน้านะครับผมก็ ผมใส่ดูนะครับโอ๊ยเข้าตานะครับผม ใส่แว่นเข้าตานะครับแต่ถ้ามาอยู่กับผมอาจจะเข้าใจนะครับผม ครับ สวยไหมครับผม ไม่มีจมูกไม่ค่อยมีนะครับประชดเก่งเนี่ยประชดแชร์หรือยังถ้าไม่แชร์เนี่ยโดนเลยนะเตะออกเลย โอเคครับ สวัสดีครับผมแม่ยกทุกท่านนะครับส่วนมากน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับที่ดูผม ขอบคุณมากๆนะครับก็ได้เหงื่อนะครับ43ท่านนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับผมก็เป็นแต่ท่านี้ท่าเดิมๆครับผม พื้นฐานวิ่งนะครับก็ประมาณ 10-20% ผมให้น้ำหนักในการท่าครับเมื่อแต่ว่าท่า 20% ต่างๆที่เราพยายามฝึกฝนนะครับมันจะช่วยให้คุณ วิ่งได้ดีขึ้นเร็วขึ้นพัฒนาขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นก้าวได้ยาวกว่าคนอื่นนะครับแต่ในเรื่องของ 80% ก็จะเป็นเรื่อง อาหารการกิน การพักผ่อนการซ้อมนะครับการซ้อมที่ดีนั้นทุกคนซ้อมมาดีเป็นปีนะครับแต่ถ้าคุณเกิดไปอดหลับอดนอนคืนก่อนแข่งสักวันสองสักคืนสองคืนเนี่ยมันแทบจะแบบมันไม่มีค่าเลยคือแบบที่ซ้อมมาคือมันเหนื่อยมากมันแทบเป็นศูนย์นะครับเพราะว่า ต่อให้เราซ้อมมาดีแค่ไหนหากเราพักผ่อนไม่ดีมันก็ไม่สามารถทำให้เรา รักษาระดับความฟิตตรงนั้นไว้ได้นะครับผมเรื่องอาหารการกินก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ากินแบบไหนก็ควรกินอยู่แบบนั้นก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าคืนก่อนแข่งจะไปบำรุงมันกินนมกินอะไรแบบนี้บางคนท้องเสียนะครับบางคนเดินทางไปต่างจังหวัด ไม่เคยกินต้มตำแต่เพื่อนที่วิ่งพรุ้งพริ้งอยากชวนกินต้มตำเราไปจิบ กินมันนิดเส้นสองเส้นเราอาจจะท้องเสียนะครับนี่ผมพูดถึงคนที่อยากซ้อมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับเพราะว่า mindset หรือว่าความคิดหากคุณให้ความสำคัญกับเวลาอันน้อยนิดนะครับ10 วิ 20 วิมันจะทำให้คุณ พัฒนาได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับผมก็ทุกคนอยากวิ่งให้เก่งอยากวิ่งวิ่งให้ดีนะครับแต่บางคนบอกว่าผมเพื่อวิ่งเพื่อสุขภาพบางคนบอกว่าฉันเพื่อวิ่งเพื่อสุขภาพแต่เขาเหล่านี้เขาก็อยากทำให้ดีนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยมันเล่นด้วยเรื่องของหัวใจข้างในนะครับ ใครๆก็พูดได้นะครับวิ่งเท่านี้เท่านั้นแต่บางครั้งมันอยู่ที่ ความฟิตของข้างในแล้วก็ความรู้สึกความกล้าหรือว่าความบ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ได้ยินไหมครับผมพี่ม่อนสวัสดีครับพรุ่งนี้โค้ชโชคไปไหมครับ ภูเก็ตวิทย์ผม เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับคืนนี้ว่าไปหรือไม่ไปนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ซ้อมนะครับผมพอตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู่นนะครับที่ไปแข่งมา10 โล40 นา 39 นาทีนะครับไม่ได้ซ้อมแม้แต่วันเดียวเลยนะครับก็วิ่งต่ำกว่า40ได้นะครับอาจจะพลุกมากกว่านะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ซ้อมเลยครับที่มาสนามที่เห็นบ้างโผล่ๆก็ผมมา มาถ่ายคลิปมากกว่าเดินสักโล2โลนะครับวิ่งได้1โลก็ไม่ค่อยได้วิ่งครับก็มาถ่ายคลิปแค่ในเพื่อนที่เห็นนะครับที่ผมเคลื่อนไหวก็คือผมมาแค่ถ่ายคลิปอย่างเดียวเมื่อวันไหนที่มาถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ซ้อมเลยนะพูดตรงเหมือนวันนี้ตั้งใจจะมาซ้อมเดินแต่ว่าพอปาโทรศัพท์มาก็ทำยังไงได้ก็มีเพื่อนๆแฟนเพจที่รักทุกคนเราก็อยากจะโม้ในสิ่งที่เราถนัดนะครับผม ก็เอาสิ่งที่ดีไปนะครับคำพูดคำจาผมอาจจะไม่สามารถที่จะเข้าหูให้กับทุกคนได้นะครับแต่ว่าก็มีเจตนารมณ์ที่อยากจะปลุกสร้างแรงบันดาลใจและก็กระตุ้นให้คุณได้ออกกำลังกายนะครับ ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายเพราะว่าเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยนะครับอาจจะเป็นภาษาอังกฤษผมไม่ถนัดนะเพราะผมไม่ได้หาความรู้เพื่อที่จะมาสอนนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องเจ็บหน้าแข้งพวกท่าต่างๆอะไรเนี้ยพอเรารู้ว่ามันเจ็บเพราะอะไรเราก็ต้องลดอาการตรงนั้นนะครับบางคนบอกว่าเจ็บทำไงบ้างเราก็ลดระดับความเข้มข้นในการซ้อมเร็วหรือระยะทางนะครับก็ต้องหยุดสักวันซ้อม2วันซ้อม2วันหยุด1วันต้องเรียนรู้ร่างกายด้วยตัวเองครับไม่มีใครบอกได้นะครับถ้าคุณไปหา ผู้เชี่ยวชาญหรือวิชาการก็ต้องบอกให้คุณหยุดอยู่แล้ว2อาทิตย์3อาทิตย์แต่คุณก็ทำไม่ได้หรอกคุณก็ยังแอบไปวิ่งกันนะครับแต่ดังนั้นแล้วควรจ็อกประเมินตัวเองไปนะครับวิ่งไปจ็อกไปทุกๆครั้งบางคนเนี่ยนักวิ่งเก่งแค่ไหนก็ต้องเจ็บนะครับถ้าคุณไม่เก่งถ้าคุณไม่เจ็บแสดงว่าคุณไม่ใช่นักวิ่งนะครับผมก็ ในรอบปี2ปี3ปีจะมีเจ็บหนักๆสักครั้งหนึ่งนะครับบางคนเจ็บเข่านะครับเข่าเจ็บเจ็บขาขาเจ็บพวกนี้มันไม่สามารถเป็นเดือน2เดือนไม่สามารถวิ่งได้เลยนะครับเพราะต้องทนให้มันได้ทุกคนต้องเป็นวัฏจักรนะครับวัฏจักรชีวิตวัฏจักรการวิ่งมันต้องกลับมานะครับผม สวัสดีครับพี่ออสนายช่างสวัสดีครับผมต้องเปิดกล้องได้ไหมครับเดี๋ยวนะครับ เปิดไม่ได้นะครับผม ขอบคุณครับแฟนตัวยงหลายท่านเลยครับที่ชมอยู่นะครับ นายช่างนะครับลูกศิษย์นะครับผมจากสุราษฎร์นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ ขอหัวใจมาแล้วครับหัวใจมา <laughs> หัวใจประชดหรือเปล่านะครับ ขอนะครับ นะครับมองเห็นไหมครับ
เออเธอยังรูปรอเหมือนเดิม เออ เออเออดีมากเลยแล้วได้ไปแข่งกูไม่สบาย ไม่สบายที่จากนี้ นะ เรา เออได้ไปแข่ง บ่อยๆใช่ไหม เออก็ดีก็ดีดีหุ่นดี เออเออ เออ เออ
เท้ามันมีกล้ามเนื้อมันเล็กๆใช่ไหมอาจารย์ถอดรองเท้าเลย
ใช่ใช่ใช่ เออ
ถอดรองเท้าก่อนเลยเรื่องเดี๋ยวเราเดินเดินตรงบนอย่างนั้นเดิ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 น
เออ เออ อะไร แข็งแรง
เรื่องนั้นพอมาได้น้ำแข็ง นะครับมาน้ำเท้าเยอะเนี่ย อาจารย์ลองดูว่าตอนเย็นเราไม่สบายกว่าถ้าลงน้ำค้างตอนเย็นเนี่ยเราจะไม่หลับนะ แต่ถ้าเราเช้ามาซ้ายขวาตี 5ตี 4อันนี้ลูกมันเหมือนกัน ไม่ได้ ต้องมีน้ำค้าง
ตอนนี้จะเดินสบาย อาจารย์นี้ด้วยก่อนนะแต่ว่าออกแรง
เราเหมือนกับเดิน เดินล่างอยู่ ตาย
ที่จอดรถก็เยอะ
แต่อาจารย์สักประมาณ 5 โมงเนี่ย นะ กว่า เข้ามาก็ดับ
เยอะ ก่อนนำมาก
เข้า แต่มันทำไปเหมือนกันแต่อนาคตเราอาจจะทำเป็นการเลยนะ
ใช่
ลองดูเดินเล่นเดินเที่ยวอ่ะ เส้นแบบ แล้ว ความดันคนนั้นมาเรื่อง ผ่านเนาะ ล้างอยู่ตลอด ล้างตลอดเลยแล้ว ติดกอล์ฟด้วยความคนต้องใจขอมันหลายเรื่อง แต่เดินลองดู
เออนี่
เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหรอกแค่เดิน
เอา เออ
ดีๆด้วยแต่ว่าฝากเรื่องหญ้านี่เนาะ
ได้ได้ เออเออดีมากเลยดีมากเลย
มันมีน้ำค้างบนหญ้าเนี่ยมัน
เออ
ไอ้พวกระบบประสาทที่ขาเท้า
เออดีใจที่ยังเห็นยังขยันยังอยู่ในวงการกีฬาอยู่
ได้ ได้ครับ
เออเออ
ซ้อมไปเรื่อยแต่นี้ยังวิ่งได้
เออ เออ
วิ่งไม่ได้ก็เดินหน่อยจ้ะ
เออใช่
แต่ตอนนี้ยังเดินได้สด
ไม่มันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว
โชคดีครับอาจารย์
เอองานสอนก็ยังโอเคอยู่ด้วย
โอเคครับผมอาจารย์
เออดีมากดีมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
แซมกลับแล้วเหรอสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ พรุ่งนี้ไปไหม
ผมข้าดูร้านกูเบนอยู่ที่เทศบาลที่ยังไม่แกร้อนอยู่
ผมไม่เน่ ผมไม่แน่ใจ
เออ
อย่างแน่นอน
ไม่กล้าไม่ วันไปไม่เดียวไปเดียว
ตั้งที่นั่น
เออตับเจ็บไปแล้ว
เยอะมา ตั้งเยอะ
ได้
โอเคเราเจอกัน ครับ เมื่อกี้คุยกับอาจารย์นะครับโทษนะครับ โทษนะครับก็ กี้คุยกับอาจารย์ที่สอนมาอะไรนะครับ ดูครั้งแรกค่ะดูครั้งแรกผมกำลังจะออกนะครับก็สวัสดีครับคุณน้องเก่งนะครับผม ก็เดี๋ยวฝากกดแชร์นะครับแล้วก็กลับไปดูในคลิป ย้อนหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอซ้อมสัก1 โล 2 กิโลนะครับผมเพราะว่านี้ก็ไลฟ์มาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ ผมก็โชคนะครับติดตามผมได้อีกช่องทางนึงครับขอย้ำ ใน YouTube นะครับพิมพ์ว่าโค้ชโชคเดินเร็วเป็นภาษาไทยนะครับผมก็จะฝากกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับในนั้นก็จะมีประมาณสัก 300-400 คลิปนะครับอาจจะเป็นคลิปธรรมดาธรรมชาติธรรมชาติเพราะว่าไม่ได้ใส่เสียงเพลงอะไรไม่ได้ตัดต่อนะครับก็ ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวก็อยากจะอัพลงไว้ให้กับอนาคตข้างหน้า เผื่อมีใครอยากจะมาเดินมาออกกำลังกายนะครับ จะได้รู้นะครับว่าทำแบบไหนบ้างนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีเกินการในการทำสื่อโซเชียลนะครับผมเองก็ไม่ถนัดแต่อยากตั้งใจจริงนะครับผมก็อีกช่อง ขายยาขายของนะครับผมเองก็สอนวิ่งออนไลน์ครับตอนนี้ทำมา เกือบ7 เดือน8 เดือนแล้วครับก็ลูกศิษย์ถ้านับได้ ก็มากกว่า400 คนแล้วครับทุกคนพัฒนาผมขอย้ำว่าทุกคนพัฒนานะครับก็อาจสนใจก็ทักไลน์ดีผมได้นะครับก็ RUNNING นะครับแล้วก็เลข94ตัวนะครับ RUNNING เลข94ตัวนะครับผมก็ฝากแอดไลน์มาได้นะครับสอบถามเรื่องค่าคอร์สเรียนได้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ